ถ่ายที่ไหนก็ ใช่ตอนแบบ
สอง นกนกนก นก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  อุ้ยไปไปเลยค่ะ ไปค่ะ ไปขึ้นกำแพงเมืองจีนกันนะคะ นี่ค่ะ ข้างหลังเราเป็นกำแพงเมืองจีนนะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะ กำแพงเมืองจีน ชี ชีชีชี อันนี้กำแพงเมืองจีน นี่นะคะ นี่ค่ะ
คนเลยใช่ไหมคะพี่น้ำคนน้อย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คนน้อยมากไปค่ะ สู้ๆค่ะ go go
ไป go go
go go ค่ะ กำแพงเมืองจีนนะคะ อันนี้กำแพงเมืองจีน นี่ค่ะ กำแพงเมืองจีน มาแล้วนะคะ กำแพงเมืองจีนนี่ค่ะ กำแพงเมืองจีน อันนี้คือเดิน เดินขึ้นนะคะ นี่ขึ้น เออ นี่นะคะ สู้ๆนะคะ สู้ๆนะคะกำแพงเมืองจีนนะคะเนี่ย นี่นะคะ ดูความสูงความชันของน้อง ดูบันไดกำแพงเมืองจีนนะคะ ดู ดูนะคะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นไป เดี๋ยว รอแป๊บ รอแป๊บ เดี๋ยวคุณอีฟอยู่ตรงนั้นแหละ นี่ค่ะ ดูวิวนะคะ อันนี้นะคะ แม่นั่งพักก่อนค่ะ ไม่ไหวค่ะ นั่งพักก่อนนะคะ อันนี้วิวจากป้อมขันทีนะคะ อันนี้วิวจากป้อมขันที อันนี้นะคะ อันนี้เราอยู่ในบันไดป้อมขันทีนะคะ ป้อมขันทีนะคะเนี่ย อันนี้ป้อมขันทีนะคะ ที่ขึ้นมาถึงได้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ ได้ยาดมของคุณแม่สมทวินนะคะ อันนี้
โอ้ยสวยสวยมาก
ป้อมขันทีนะคะ เนี่ยเราถ่ายในป้อมขันที ป้อมป้อมขันที เนี่ย ไอแสงลอดประตูเนี่ยค่ะ
หิวข้าว
ใจเย็น เนี่ยเราออกไปถ่ายข้างนอกเราก็ลงละนะ
ลงไปเลยไหมพี่น้ำเดี๋ยวจะขึ้นอีก
นี่นี่ถ่ายออกข้างนอกเนี่ยตรงเนี้ยคนนะ
อ๋อ
เนี่ยดูดูข้างหลังนะคะ สุดยอด สุดยอดมากค่ะ เป็นวิวที่สุดมากค่ะ ดูนะคะ ทำวิดีโอช็อตหนึ่งสอง มีหิมะนะ แต่ทำไมเราร้อนอะ นี่กำแพงเมืองจีนนะคะ ด่าน อันนี้กำแพงเมืองจีนนะคะ เรามาถึงป้อมขันทีค่ะ ป้อมขันทีคืออันนี้นะคะ อันนี้ค่ะ ป้อมขันที เรามาถึงป้อมขันทีนะคะ ถ้าเหนื่อยก็นั่งพักนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ ถ้าเหนื่อยก็นั่งพัก อันนี้ step ลงนะคะ อันนี้ step ลงค่ะ step ลงนะคะ อันนี้วิว step ลงนะคะ นี่ค่ะ
客流高峰期间不要拥挤，
เย้ มาถึงแล้วเย้
迂回游览。在进入窄小通道时，要按顺序出入。Number six, piling up during the peak hour.
เราลงมาได้แล้ว
Uneasy mat room for the toilet is advised.
ลงนะคะ อันนี้ขาลง อันนี้ขาลงนะคะ ขาลง นี่ดู อันนี้ดูแม่ สภาพขาลงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ขาลงนะคะ อันนี้ขาลง <laughs> อันนี้ขาลงนะคะ ขาลงยังสดชื่นอยู่ค่ะ ไปค่ะ เฮ้ย ขาลง
Let's go ค่ะ Let's go ค่ะ โอเค อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วนะคะ ดูวิวข้างล่างโอ้ยสวยมากเลยค่ะ สวยมากมากเลยค่ะ ต้องบอกว่าอุ้ย แอบเสียวร่วงค่ะ สวยมากเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเราจะขึ้นมาถึงแบบ นี้ได้ เราจะไปหา ป้อมขันทีค่ะ โอเคเราต้อง ตามล่าป้อมขันทีให้ได้นะคะ ด้วยการประคอง iPhone ให้ ได้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ โอเคค่ะ ในการถ่ายก็ต้องมองบันไดด้วยนะคลิป โอเคค่ะ ทุกคนก็จะต้องแบบ เดินบ้างหยุดบ้างเดินบ้างหยุดบ้างนะคะไม่ได้แล้วเพราะว่า เหนื่อยมากจริงๆนะคะโดยเฉพาะ มาในช่วงอากาศแบบ หนาวๆเนาะ ก็จะค่อนข้างไม่ค่อยมีอากาศเท่าไหร่ โอเคใกล้จะถึงแล้วเนาะ ดูตรงนู้นสิ อยู่ไม่ไกลกันเอื้อมแล้วค่ะ ยังไม่ไกลกันเอื้อมแล้ว ค่อยจับลาไปเรื่อยๆนะคะ ถึงจุดที่ ใกล้จะถึงความจริงค่ะ โอเคค่ะ ที่นี่ก็สวยมากเลยนะคะ สวย beautiful มากเลยค่ะ ได้ยินเสียงดังๆเสียงหอบ หอบจริงนะคะไม่ได้หอบหลอก โอเคค่ะเดี๋ยวถ้าใกล้ถึงเราจะถ่ายอีกนะคะ เจอกันค่ะ
นะคะ ดูนะคะอันเนี้ย
อะไรคะพี่น้ำนี่คืออะไรคะ
อันนี้ อันนี้แผ่นแปะความ แผ่นแปะให้อุ่นก็แปะมานะคะ แต่ดูสภาพตอนนี้ค่ะ
องค์หญิง องค์หญิงน้ำของเราค่ะ มีอะไรอีกไหมคะพี่น้ำถอดให้หมดเลยค่ะ
ถอด ถอดทีละชิ้นแล้วค่ะ
ถอด ทีละชิ้นเลยใช่ไหมคะคุณพี่
เออ ต้องถอดแล้วอ่ะ
โอเคค่ะ
มันมันใกล้ดวงตะวันหรือเปล่าอ่ะ
ใช่
เนี่ยไอ
มีอะไรไหมคะมีกี่อันคะคุณพี่ สู้ๆค่ะพี่น้ำเป็นกำลังใจให้นะคะ
ไม่ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยนะแต่ร้อนอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
รอเนาะ ถอดเลยค่ะพี่
เดี๋ยวนะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยมีกี่ คุณพี่มีกี่อันคะ นี่นี่ได้เซ็นเซอร์ความร้อนนี่คุณพี่เหรอ
ดูเหงื่อแตกโซกเลยอ่ะ เอ้ย
สาวสาวฮอตประจำเมืองไทยนะคะ The hottest girl
ฮอตมากเลยค่ะ
from Thailand
เดี๋ยวค่ะ ไอตัวนี้ต้องเอาออกอีกไหมเพราะนั่นมันจะเซ็กซี่เลยนะ
อันไหน
เพราะว่าใส่ Heattech มา
อะไรนะ ลองดูก็ได้ค่ะ <laughs> น้องกิฟแกงพี่อะแกงพี่มาก
เออเย็นแล้วอะ
ดีนะหนูไม่ใส่ Heattech มา
อันนี้ Heattech อันนี้
หมดชั้นหรือยังคะพี่น้ำ
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเคค่ะ
โอเคไหม
ล็อกข้ามหมดแล้วนะคะเรียบร้อยสวยแล้วค่ะ เอาอีก มีนะคะ
ร้อนสุดๆพอแล้ว
โอเค